อ่าวันนี้แล้วค่ะ อี พี หนึ่งค่ะ
เย่
ครับ
เป็นยังไงบ้างเต็มตัว
ดีใจมากเลยครับที่วันนี้แบบ on แล้วเพราะว่าเราก็ถ่ายทำไปประมาณ สามสี่ เดือนแล้วเนาะก็แบบว่าเหน็ดเหนื่อยกันมาครับ แล้วแบบพอ teaser ปล่อยออกไปเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเห็น อี พี หนึ่งจังเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ
อ่า
ใช่ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าตอนที่ถ่ายเราก็เห็นแล้วว่ามันแบบว่าเราถ่ายกันแบบว่าอย่างละเอียดมากอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้จะได้ดูแล้วก็ดีใจครับแล้วก็ได้ดูพร้อมกับเออแฟนๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม ใช่
อ่า
แล้วเดี๋ยววันนี้พี่นุชชี่มาด้วยนะ
อ่าเราก็ได้มองทั้งน้องกันกับพี่นุชชี่ดูเทียบกันไปเลย
อยากเห็นว่า ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาดูจริตกันว่า
ใช่ครับ ว่าเหมือนไหม
อ่ะ
จริตใคร
อ่าดิวล่ะคะเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ก็คือลุ้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เป็น character ใหม่ แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยธีมอะไรใหม่ ๆ ด้วยครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
ครับ
อ่าฮะอย่างแฟนๆอย่างออฟกันเนาะแฟนๆหลายคนแบบเหมือนรอคอยอะไรแบบใหม่ๆ
ครับ
ในช่องนี้มากเออยังไงบ้างวันนี้แหละ
มันถือว่าเป็นเนื้อหาที่ก็รุนแรง
รุนแรงได้เลยเออ
มากๆเนาะ สำหรับออฟกันแล้วกันนะครับ
ใช่
เพราะว่าเหมือนแบบเราก็โตขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยบทบาทที่ได้รับก็โตขึ้น แล้วก็เป็นอะไรที่ต้องเตรียมตัวมากขึ้นครับ อย่างผมก็ออกกำลังกายทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรให้แบบให้มันเข้า character อย่างเงี้ยครับ แล้วบวกกับเจอพี่นุชชี่อีกที่เราเมื่อเจอไปเจอกันไปเมื่อสี่ปีที่แล้วอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้ action เท่าเดิม แต่ว่าความเข้มข้นในการถ่ายอะเท่าเดิมครับ
อ่ายังมีมุมเซ็กซี่ด้วย
อืม เออเออใช่ครับ
แหม
ปกติไม่เคยถอดเสื้อผ้ามาก่อนเลยครับ
อ่า
ในในในซีรีส์ในอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าครับ
ของน้องการ
ครับ
หลายๆคนบอกว่าโอ้โหน่าจะเป็นอีกบทที่แทบจะคว้ารางวัลแน่นอนนี้
อุ้ยสาธุครับเอาเอาจริงๆแล้วก็ที่ที่จริงเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับกันมากเพราะปกติแล้วอย่างที่กันบอกไปครับก็เล่นกับปะปีมาแบบว่าตลอดอะไรเงี้ยแบบอ่ะเข้าปีที่สิบอะไรเงี้ยพอมีเรื่องนี้เข้ามามันก็จะได้เห็นของกันที่ได้เล่นกับเอ่อดิวด้วยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าเออมันก็สนุกดีกับการแสดงอะไรเงี้ยคนก็จะได้เห็นเวลาทั้งอยู่กับพีมแล้วก็อยู่กับก่ออะไรเงี้ยครับใช่
อ่า อ่าเรียกว่าได้เห็นแบบว่าหลายมุมหลายด้านเลย
ใช่ก็จะได้เห็นกันครับ
สุดเลยไหมคะเรื่องนี้คือสุด
ก็น่าสุดครับเพราะว่าทุกคนจะเห็นว่าแบบว่าในเรื่องเนี่ยอยู่กับคนนี้ก็จะเป็นแฟเป็น feel แบบว่าโรแมนติกใช่ไหมครับอยู่กับคนนี้ก็จะเป็น
อ่า
feel แบบว่า erotic ก็ต้องมาดูกันว่า
อ่า
เออ
ใครจะชนะใคร
อันไหนจะชนะมากกว่ากัน
อ่าอ่าดิวค่ะเรื่องนี้โอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาท้าทาย
ใช่
ครับ
เลยค่ะยังไงบ้าง ความท้าทายนี้
ครับ อ๋อโอเค
ค่ะ
ความท้าทายเหรอครับก็คือ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ชินกับดิว
ความจริงก็ตื่นเต้นนะครับประกบรุ่นใหญ่
อืม
เฮ้ย
เออรุ่นใหญ่สิบปีสิบปี
ใหญ่ดิวะเล่นล้อเล่น ครับก็คือได้มาร่วมงานกับพี่ออฟพี่กันอย่างเงี้ยครับก็แอบตื่นเต้นแล้วแล้วก็เป็นเหมือนผลงานซีรีส์วายเรื่องแรกของผมด้วย
รุ่นใหญ่คือสิบปี อ่า
เหมือนกันแล้วก็เป็น character ที่เอาแค่ character ก็แตกต่างกับตัวละครอื่นเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับก็เหมือนต้องเตรียมตัวมาเยอะเหมือนกันครับว่าแบบ character จะออกมาแบบไหนแล้วก็เอ่อเคมีที่กับตัวพี่ออฟกับพี่กันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใน trailer หลอกไหมใน trailer ที่เขาเห็นเราอะหลอกไหมเรามีหลอกไหม
หรอ
หลอก
หมายความไม่ใช่อย่างที่เห็นใน trailer ไหม
หักมุมไหมอะไรอย่าง
ความละมุนเราเนี่ย
ใน
นี้
เออ
trailer มีอะไรนะหลอกหลอกอะไรนะครับ
โรแมนติก
มีแบบจริงๆแล้วในเรื่องจริงๆมันไม่ใช่
แบบว่าว่าเราเป็น
อ๋อโอเค
อย่าง trailer ทั้งหมด
ครับก็คือผมว่าใน trailer เป็นแค่ส่วนหนึ่งถ้าเอาแค่ตัวละครพีมนะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ของจริงคือผมว่าน่าจะเห็นในทุกแทบทุกด้านของตัวละครพีมเลยครับเหมือนเป็นคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าใน
อ่า
trailer อาจจะเห็นเป็นอาจจะมีความอบอุ่นนิดหน่อยแล้วก็เอ่อโรแมนติกหน่อยแต่ของจริงอ่ะมันจะมี
ใช่ อืม
part อื่นที่แสดงออกมาไม่ใช่แค่แบบกับตัวคนที่ชอบอย่างเอ่อจิระอะครับ
อ่า
แต่อาจจะเป็นแบบกับเพื่อนกับก่อแล้วก็กับตัวเองด้วยเหมือนกันเลยครับก็อยากให้ติดตามเพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครนี้รอบด้านเอ้ยมีหลายด้านมากเหมือนกันครับ
อืมเรียกว่าเดี๋ยวรอดูเต็มๆแน่นอนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
กับเล่นกับอ่าพี่น้องกันเนาะมานะไม่ใช่เรื่องแรกเรื่องที่สองนี่แหละค่ะ
พี่น้องกัน พี่น้องกัน
เป็นยังไงบ้างความสุดในเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้น่าจะแบบโอ้โหไปสุดมากๆเลย
ความสุด
สุดไหมสุดไหม
เออความสุดเออสุดไหม
สุดครับอืมเจอกันบ่อยเหลือเกิน
ใน
อันนี้พูดอย่างนี้คือดีหรือไม่ดี
ก็ดีครับก็ผมก็ได้ความรู้สุดๆไงครับ
เออ อ่า
เออนี่ทำงานกับรุ่นใหญ่
ก็ยังคงเน้นก็ยังคงเน้นรุ่นใหญ่น้องกันล่ะคะ
ครับ
ครับ
พอแบบมาเล่นเรื่องนี้กับดิวโหภาพที่ออกมาเป็นแฟนแบบกรี๊ดกราดกันน่าดูอยู่
ครับ ก็จริงเราก็เคยร่วมงานกันมาบ้างแล้วแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็น
หันมองขวามือนิดนึงดู
เป็นแบบ
เฮ้ยผมโอเค
หน้าก่อน
ครั้งนี้เป็นแบบว่าจริงจังมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราได้เล่นลองเล่นด้วยกันตั้งแต่แบบว่าตอนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยว่า
อืม
อืมครับ
เออพีมกับจิระเนี่ยจะเป็นต้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าสนุกดีแล้วดิวเขาก็เป็นคนที่เขาอย่างที่กันบอกเคยย้ำไปหลายๆรอบเขาเป็นคนที่อะไรข้างในเขาเขาเรียกว่าอะไรอะข้างในอะ
เอ่อ inner ครับ
เอออะไรแบบ feel อะไรเงี้ยเขาจะมีเยอะมาก
โอเค
อ่า
อะไรเงี้ยใช่เวลาเขาเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะดูแบบว่าเราดูอินอะไรเงี้ยใช่
อี
แสดงว่าน้องกันก็คือช่วยดึงตรงนี้ออกมาเลยเรื่องนี้
ก็ช่วยๆกันครับใช่ช่วยๆกัน
ใช่ครับใช่ครับขอบคุณมากครับ
อ่าแม่อวย
ไม่ต้องตอบอะไร
อ๋อโอเคเดี๋ยว
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วกับ
รอตาผม คุย
ทางปะปีล่ะคะ
ของปะปีครั้งนี้ก็ครั้งนี้ก็ถือว่ามันเป็นแบบว่า มันก็ มันแปลกโดยที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเรามันยังไม่ได้เล่นขนาดเนี้ยกันอยู่กับเขาอะในเอ้ยไม่ใช่กันอยู่กับเขาจีบละ
เออ
อืม
อยู่กับก่อเนี่ยมันก็จะเป็น
ก่อ
feel แบบโหอยากจะเอ้ยหลายอย่างเนี่ยต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมันก็อะไรเป็นอะไรใหม่ๆที่มันก็สนุกดีครับใช่
ซึ่งเหมือนเป็นภาพที่แบบแฟนๆไม่เคยเห็นมาเลยหรือเปล่าคะในสิบปีที่ผ่านมา
ก็ไม่น่าเคยเห็นนะใช่
ไม่น่าครับเพราะว่าอันดับแรกเลยด้วยแบบด้วยเรื่องมันเป็นรักสามเศร้ามันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเคมีใหม่ละ
ทำไมหน้าดูเครียดคะ
อะไรนะครับ
พี่ออฟทำไมหน้าดูเครียดดูแบบ
ดูสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ดูตึงดูเออไม่ใช่
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นมันก็ดูรู้สึกว่าเออเมื่อกี้คำถามคืออะไรนะ
ไม่ใช่ เออ
ลืมเลยเหรอ
เออลืมไปแล้ว
เออ เป็นอะไรที่ไม่แฟนๆไม่เคยเห็นเลยในสิบปีนี้ก็ยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่ก็เนี่ยแหละด้วยด้วยเนื้อเรื่องครับที่มันเป็นแบบรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบความรู้สึกที่เราจะต้องรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องหึงเราต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งในเรื่องอื่นมันไม่เคยมี
อ่า อ่าอุ้ยก็แสดงว่าเรื่องนี้คือน่าจะเคมีทะลุไปอีก
อืม
สองคน
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับมันก็มีมีสองเคมีให้ลุ้นกันแหละว่าใครจะอยู่ทีมไหน
อ่
อืม
อืม
าเอ้ยเอ้ยเอา
ใช่
ต้องเลือกต้องเลือกครับต้องเลือก
แล้ว อ่าฮะ
นอกจากนี้แล้ววันนี้เพิ่งปล่อยเพลง
ใช่ครับเพิ่งปล่อยเพลงไปด้วยครับชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
Forever ป่ะใช่ Forever
Forever
ขอโทษนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เพราะว่ามันท่อนฮุกมันร้องว่า My forever
My Forever
เออ
เออร้องด้วยกัน
ใช่กับว่าน่าใช่นะ
เออ forever อุ้ยเหมือนจะไม่ใช่แค่สิบปีนะ forever ไปเลยเนาะ
นานไปเลย
เออ
ครับอ่ะพูดเลยแล้วกันเพลงใหม่
เราเพลง
เออ
เพลง
ก็เพลงใหม่สองของเราสองคนเอานี้ก็เป็นแนวเพลงที่เราไม่เคยมีแนวเพลงนี้มาก่อน
อ่
อืม
ปกติของออฟกันก็จะเป็นคนไม่ใช่ผัก
า
น่าเป็นเพลงเร็วๆ WhatsApp
หรือว่าจะเป็นเอ่อวัดแซบอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีความแบบว่าสนุกสนุกน่ารัก
อะไรนะ My My Forever
ใช่
น่ารักเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแบบว่าเออ
มีเดียมขึ้นครับแล้วก็จะแบบซึ้งมากขึ้นโรแมนติกมากขึ้น
ใช่ครับ
ดูเหมือนโตเป็นผู้ใหญ่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบอีกระดับหนึ่งของออฟกันไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ก็น่าจะพูดอย่างนั้นได้เหมือนกันครับมันเหมือนแบบเป็นเพลงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็มีมุมนี้ของเราเหมือนกันนะเราไม่ใช่แต่แบบว่าไม่รักไม่ลงอย่างเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยเออดีครับเพลงนี้จะ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
ได้เอาไปร้องตามอีเวนต์ต่างๆได้
เพราะนะ
อะไรนะเออเออ
เพราะ
ขอบคุณครับ
ผมชอบเหมือนกันผมชอบเหมือนกันตอนฟัง demo ก็คือชอบมากครับ
แล้ววันนี้ก็น่าจะได้ฟังอยู่แล้วเพราะว่าปล่อยไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้แฟนๆน่าจะได้
ใช่
ได้ฟัง
น่าจะได้ร้องครับ
พี่ แบบ เราน่าจะดู อี พี หนึ่งครั้งแรก
ใช่ครับครับ
ร่วมกันเลยใช่ไหมพี่พี่นุชี่มีแบบเฮ้ยให้เราเตรียมอะไรยังไงไหมวันนี้ ถึงขั้นมาประกบด้วยเลย
เตรียมอะไรไหมที่มาประกบอะคือไม่ได้เตรียมครับเขาเลยก็ต้องมาประกบก็เลยแบบว่าแบบว่าเออมาจะพูดอะไรยังไงเธอพวกเธอจะพูดยังไงเธอพูดแบบนี้ธรรมดาไปเธอพูดไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
สำหรับ อีพี
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออแบบพูดให้น่าฟังหน่อยพูดแบบให้แบบเชิญชวนคนหน่อย
ใช่
ไม่เรื่องแรก
เหมือนเหมือนเราทำงานกับพี่นุชี่มาพอแบบเรื่องที่แล้วเนอะพอมาเรื่องนี้เขาค่อนข้างเดาทางเราถูกไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องเป็นแบบอย่างนี้อยากให้ออกมาเป็นภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยเขามีคุยกันตรงนี้ด้วยไหมคะ
อืม
เหมือนเขาก็เข้าใจเรามากขึ้นเนาะ
เข้าใจเรามากขึ้น
เออเข้าใจเราเข้าใจผมมากขึ้นแล้วกันเพราะเขาเจอกับการมาสองเรื่องแล้ว
อ่า
ของผมแบบมาเจอเรื่องที่สองอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็มีวิธีพูดวิธีแบบเธอต้องแบบ depress ออกมายังไงอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ก็ก็จริงๆจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะมันก็แบบเราก็พยายามทำของเราบางทีถ้ามันไม่ใช่เราก็ปรึกษาเขาว่ามันต้องเป็นยังไงหรือว่าเออถ้าเขาพูดมาแบบนี้เรามีความคิดเห็นแบบนี้เสนอไปโอเคไหมเป็นคำพูดแล้วเพราะเราแบบเขาบอกว่าเธอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะเธอเป็นตัวละครมากกว่าฉันเธอต้องรู้แบบมากกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
อี พี หนึ่งเราจะได้เห็นอะไรบ้างอีกแป๊บเดียวที่จะมาถึงขอแบบของดิวก่อนเลย
ครับ
อืม
เออ
อ๋อครับ เพราะว่า อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งเป็นการเหมือนแบบ เป็นเหมือน intro อะครับ ที่จะทำให้ให้เห็นว่าเคมีของความสัมพันธ์แต่ละตัวละครเป็นอย่างไร
อุ้ยมา อี พี หนึ่งเลย
ใช่
ใช่ครับ เพราะว่าน่าจะให้เห็นว่า โอเค mood หรือว่า vibe ของตัวละครอ่าตัวนี้สองคนนี้อยู่ด้วยกันอ่ะเป็นแบบไหน ซึ่งเนื้อเรื่องจะเดินตามจิระผมว่า
อืม
เออจิระก็จะมีเพื่อนที่เป็นอิง เจอพีมแล้วก็เจอก่อเหมือนกัน คือเหมือนแบบ start mood ให้รู้ว่า โอเค เคมีสองคนเนี้ยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเปิด
อืม
เป็นการแนะนำ intro ครับ
ให้เห็นเลยอะไรอย่างนี้แนะนำตัวละครเลย
แล้ว เราทั้งสามคนก็จะได้ดูพร้อมๆกับแฟนๆวันนี้เหมือนกัน
ใช
ใช่ครับ
ใช่ครับยังไม่ได้เห็นเลยครับก็เลยพูดไม่ถูกว่า
่
ยังไม่ได้เห็นเหมือนกัน
อีพีหนึ่งจะให้ดูอะไรเหมือนกันครับก็เลยแบบเอ๊ะจะยังไงดี
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าใน อี พี หนึ่งมันก็จะเรื่องราวต่างๆนะครับอย่างที่การบอกไปว่ามันเป็นรักหามเศร้าใช่ไหมครับทีมนี้ก็จะเป็นทีมแบบความรัก erotic นิดนึงฝั่งนี้ก็จะเป็นความแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมาดูกันมาสู้กันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโรแมนติกกับ
โรแมนติก
erotic เนี่ยใครจะชนะ
อื
อะไรอย่างเงี้ยแต่คนสุดท้ายคนเลือกก็ต้องเป็นเขานะครับ
ม
อ่
ไม่ใช่ผม
เขาเขา
ก็ต้องเป็น
า
มองหน้า
จิระ
โอ้ย
เขามองหน้าปะปีอย่างเดียวเมื่อ
อยู่ดี
มาเหนือแล้ว
กี้นี้รู้เลยคำตอบ
ไม่เมื่อกี้แบบมีพูดไงเราก็เป็นผู้ฟังที่เราก็หันไปฟังเขาไง
เออ
น้องกัน
ครับ
เรื่องนี้พี่อ๊อฟชื่ออะไรนะคะในเรื่อง
ก่อครับ
ก่อครับ
ก่อกับค่ายนี่จะยังไงดีคะเนี่ยเดี๋ยวมีมค่ายจะกลับมาหรือว่ามีมนี้จะมาแทน
ค่ายมันมาตลอดเลย
ค่ายตลอดไงพี่เลยคิดว่าจะมีมามีมมาใหม่ไหมเออ
ไม่กันไม่กันว่าเขาทำอืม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 ค่ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเรารักเขาใช่ไหมแล้วเรารักเขาก่อนแล้วเขาก็ทำให้เราเจ็บแต่ว่าคนเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันรักรัก
รักหรือยังหรือว่าเจ็บก่อนวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือยังหรือว่าอะไรแต่ทำเออมันแบบเหมือนโดนมาตลอดแต่หรือว่าเราชอบความเจ็บนี้หรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันอะไรเงี้ยต้องรอดูครับว่ามันจะเป็นยังไง
เออ แต่เรื่องนี้เราเป็นคนเลือก
อีกข้างหนึ่งล่ะเป็นยังไง
เออ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าแล้ว
เราเป็นคนเลือกไงเพราะว่านี่ไงมี
เป็นคนเลือก
อ๋อ
นี่
ผมว่าจิระอาจจะมาแทนค่ายแบบ
อ้า
เออ
หมายถึงเป็นมีมแทนเหรอ
แล้วต้องรอดูต้องรอดูครับอาจจะพลิก
ไม่ รอดูว่า อาจจะเป็นจีระ
ครับ
เอออีนี่มันสองจิตสองใจเหลือ่เกินอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นมีมใหม่
ใช
อันนี้คือเสียงในหัวปะคะ
เฮ้ยผมพูดไปแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่แต่นิวเขาชอบพูดเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาเดี๋ยวเขาแบบว่าก่อเขาแบบว่าไอ้นี่เดี๋ยวคนที่จะไอ้นี่จะน่าจะเป็นจิระแทน
ตายแล้ว
อุ้ย
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวผมเมื่อกี้พูดผมจับใจความไม่ถูก
หมายถึงว่าคนอาจจะแอบแบบเชียร์ก่อเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะเป็นแบบว่าจิระมันจะไอ้นี่ไงที่เมื่อตอนเราถ่ายกันแล้วเราก็พูดกันว่ามัน
อืม
แสดงว่าต้องมีแล้วมุมจิระใช่ไหมให้
ดูไอ้เนี่ย
อ่ะครับ
โดน
ใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วครับ ก็คือ อืม
อืม
ก็ผมว่า
ก็เหมือนเหมือนแบบเราเป็นฝั่งไงแล้วสุดท้ายไอ้เนี่ยเป็นคนแบบ
สุดท้ายเหลืออยู่ตัวคนเดียว
เออ
ใช่
ไม่เลือกใครไม่เลือกใคร
ก็คือสองฝั่ง
อ่
อ่ะ
ได้กัน
ประมาณนั้นครับ
า
ครับ
ก็เรียกก็เรียกว่าแฟนๆรอคอยนี่คือวันนี้แน่นอนจัดเต็มแน่นอน
ใช่ใช่แต่ว่าเรื่องราวมันก็ค่อนข้างที่จะแบบลึกซึ้งเหมือนกันมันก็แบบเปรียบเทียบแบบความรักศิลปะเงินทุนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่แบบเขาจะเปรียบเทียบกันกับสมัยปัจจุบันมากๆเลยก็ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าทุกคนน่าจะได้เจอเรื่องราวอะไรแบบเนี้ยในชีวิตประจำวันแต่แบบไม่ได้มอง
อืม
อาจจะแบบ
ถึง ถึงความสำคัญของมัน
อ่าจริงๆแล้วคือความพอเมื่อกี้บอกว่าพอ
อืม
อี พี หนึ่งมาเนี่ยคือแบบโอ้โหตัวละครเริ่มเดินให้เห็นความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยความพีคของเนี่ยเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงคะมันจะเป็นแบบพีคไปหรือว่าจะอึ๊บอึ๊บยังไงดี
ครับ
เออกราฟของความ
กันว่าพอ
กราฟของซีรีส์
พีคของเรื่องนี้เลย
อี พี แรกใช่ไหมครับ มันก็จะเห็นความสัมพันธ์ตั้งแต่ เอ่อตัวจีระกับพีมแล้วพอจีระ แล้วก็จะมาเจอกับก่อแล้วพอไอ้นี่เสร็จมันก็จะ
อ่า
อี พี สองเฮ้ยมันก็จะเริ่ม
มันจะปี๊ดเลยไหมมันจะปี๊ดอย่างนี้เลยไหม
ใช่มันก็จะปีนอยู่แล้วครับเพราะความสัมพันธ์มันก็จะเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรมาผูกกันระหว่างสองคนนี้แล้วก็ต้องอยู่กับคนนี้อะไรเงี้ยต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
อืมครับ
แสดงว่าว้าวแค่อี
ว่าเพิ่มขึ้น
พี แรกเนี่ยยังไม่พอเตรียมว้าวต่อ
ว้าวต่อได้เลย อี
กรี๊ด
ว้าวต่อได้
พีสอง
ต่อได้เลย
เลย ว้าวต่อได้เลยครับ
เออ คำถามสุดท้าย
ว่า
ครับ
พีคสุดอยู่
ไป
อี พี ไหน
โอ
พีคสุด
้
อี พี สองก็เริ่มพีคแล้วนะครับ
เอ้
นี่ไง
สุดแล้วเหรอสุดแล้วเหรอคะ
ย สุดเหรอสุดสุดเลยแบบโอ้โห
ถาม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 
ต้องรอเลย เออดิวว่าดิวว่า
ดิวพูดบ้าง
อีพีไหนคะ
อ๋อ peak ครับ อี พี สอง ครับ
ดิว
อ่าในในมุมผม อี พี สองผมว่า peak เยอะอยู่
วิ งั้นวันนี้เราดูสอง อี พี ได้ไหม
อะไรนะครับ
วันนี้เราดูสอง อี พีเลยได้
อ๋อไม่ได้ครับ
เดียว
ทีเดียว
อ่าของ
อ่าพูดตรงๆเลย อี พี สองยังตัดไม่เสร็จครับ
เจอใช่เจอพี่นุชี่บอก
ใช่พี่นุชชี่บอกแค่ยังตัดไม่เสร็จเลย
อ่าแล้วของน้องกันว่า อี พี ไหนน่าจะพีคมากเลย
เอาจริงๆมันก็หลายอี
เรื่องราวเนี้ย
พี เพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันเริ่มแบบ ลุกขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
เฮ้ยไฟลุกไฟลุก
ใช่ความสัมพันธ์มันเริ่มพัวพันกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็น่าให้ติดตามครับ
ใช่
อืม
ใช่
เพราะว่าความเข้มข้นมันก็น่าจะมากๆขึ้นไปในทุก
น่าให้ติดตาม นะ
อี พี แหละครับ เพราะว่าหนึ่งปูเนาะสองรักเนาะสามเอ้ยทะเลาะเนาะอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบมีกิมมิคในแต่ละแต่ละ
อ่า
อี พี ก็ได้ครับ
ใช่
อ่าฮะอ่ะแต่พี่ออฟคิดว่าเรื่องนี้เราไม่โดนเกลียดแน่นอนใช่ไหมไม่โดนแบบเอ๊ะ
ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด
เพราะเขาเป็นแบบว่าเขาเป็น feel แบบว่า นายทุนแล้วเขาแบบว่ามี
เออ
เออ
หัวสมองเขารู้ เขาสามารถ
รวยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช้วิธีไหนก็ได้ที่จะมาทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
ก็จะจะ
ไม่ยอมใคร
เออไม่ยอมจะควบคุมใช่
ควบคุมอ่ะเออผมจะควบคุมให้ได้
อ่
จะควบคุม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคนที่ควบคุมคน
าคู่แข่งคุณทีเลยควบคุมทุกอย่าง
อะไรเงี้ย
ใช่
ใครจะมันจะไปชอบเนอะ เรายังไม่ชอบโดนให้มัดมือเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยพูดอะไรออกไปหรือเปล่าครับเนี่ย
เออพี่เอาถ้าให้วัดระดับความแซ่บของเราเรื่องนี้ กี่คะแนนคะ
ที่สุดละกันสำหรับผมนะ แบบที่สุดในชีวิตแบบ ตั้งแต่เล่นมาเลยอะไรเงี้ยครับ ไม่เคยใส่แบบกปนตัวเดียวถ่ายตั้งแต่หกโมงทุ่มหนึ่ง ผมยังไม่ได้ใส่เสื้อเลยผมโอ้โหสไตลิสต์วันนี้มึงสบายเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะอย่างเงี้ย เออ ก็อันนี้ก็ถือว่าแบบที่สุดแล้วครับ
อ่า อ่าฮะของน้องกันล่ะคะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ทำเต็มที่มากๆครับแล้วก็พี่นุชี่ให้ทำอะไรก็ทำหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช้คำว่าแซ่บเลยได้ไหมคะเรื่องนี้แซ่บด้วยไหมคะหรือว่าจะไปทางไหน
แซ่บไหมจริง
เออถามถูก
มันแซบได้เลยครับ มันอาจจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้ด้วยครับ
เอ้ย พูดได้ไหมก่อน
พูดไม่ได้ครับ มันมันเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนั้นครับ
อ่า
อ๋อมันมีอันนี้
ใช่ครับรอดู
ของดิวเป็นคำว่าอะไรดีคะของดิว
แซ่บไหม
เออแซ่บไหมหรือมีคำอื่นที่จะใช้กับตัวละครเรา
อ๋อแต่แต่ไม่ไม่รู้ถ้าใน ถ้าในเรื่องก็คือเลิศนะครับ
ดิวไม่เคยทำให้พี่ผิดหวัง
พี่ชี่เลิศตัว
เลิศเลิศ
เฮ้ยแต่ว่า charac character นี้ของดิวผมชอบมากนะ
เออ
เป็นแบบ character ที่ดูแบบ มันมีความอบอุ่น มันมีแบบ มีความใจเย็น มีสมองที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ แล้วก็แบบเหมือนเป็นคนวางแผนตลอดอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบดิวก็แบบเวลาเล่นแบบเล่นช้าแบบ เก็บรายละเอียดแบบมากๆเลย แล้วพี่วิชิก็บอกอืมเธอน้อยดีเนาะอะไรเงี้ย เออ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
โอเค ฝากให้แฟนๆติดตามเลยค่ะค่ะ อี พี หนึ่งวันนี้แล้วน่าจะมีความพิเศษในที่นี้ด้วย แล้วก็อี
ครับ
พี ต่อๆไป
อ่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นะครับ Burnout Syndrome นะครับภาวะรักคนหมดไฟนะครับก็จะ on ทุกวันพุธนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
แล้วก็ดูทาง ไอ ชี อี ได้นะครับ เวลา สามทุ่มครึ่ง แล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วในไอชีอีเนี่ยจะเป็นแบบว่า
uncut ด้วย
uncut ด้วยใช่ครับก็ฝากดูด้วยนะครับ
อือหือ
ครับฝากติดตามนะครับ
โอเค